นี่ไปอีตู ลงไป หมึกแห้งครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่หูสู่คนครับมื้อนี้พ่อกับเฒ่าราวเขยส่วย channel คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มาแกงเห็ดสู่พี่น้องเบิ่งครับผม นี่ แกงเห็ด อันนี้อัน เห็ด หลายเดือนแล้วครับพี่น้องเนี่ยเห็ดที่ไปหาคลิปกันก่อนนะพี่น้องเห็ดหนึ่งแล้วก็แช่แข็งไว้ นี่ มีเห็ดรวมครับพี่น้องเห็ดถ่านแล้วก็พวกเห็ด อ่า อย่างเนี้ยนี่ เห็ดหนังวัวแน่อันนี้แน่ หลายอย่างอยู่พี่น้องเห็ดหนังแหล่ก็มีอันนี้เป็นเห็ดเห็ดเห็ด อันเห็ดเห็ดยูคาเห็นไหมเห็ดขุม อ่ะ อันนี้ปลาหมึกแห้ง ใส่น้ำพี่น้อง นี่หมากน้ำเต้า อ่ะ นี่นี่พี่น้อง อันนี้เป็นน้ำใบยะนางนะพี่น้องนี่น้ำใบยะนาง อ้าวบาดนี้เอ้าพี่น้องน้ำใบยะนางเดือดแล้วใส่เลย นี่ เออเดี๋ยวมันกระเด็นเออนี่แหละพี่น้องมันยังแข็งแข็งอยู่พี่น้องนี่อ่ะบาดนี้ก็ เห็ดขมครับพี่น้องเห็ดยูคาวันเถอะ ใส่เลยบาดนี้ป๊อดถูกพี่น้องสุดยอดแล้วมันนี่ นี่ อันนี้หมากน้ำเต้าพี่น้องนี่ หมากน้ำเต้าคือจังน้ำเต้าเห็นไหม นี่ใส่ไปเลยนี่พี่น้อง แล้วก็ตามด้วยอุ้ยของเขียวพี่น้องผักติ๋วที่ละ เออ นี่ โอ้นี่ เห็ดมันจมๆเลยจักว่า เอาตามเดือดไป นี่ ครับอีกจักหน่อยครับพี่น้องเดี๋ยวอันเฒ่าราวเฮ็ดให้มันเดือดก่อนนะให้มันเดือดก่อนเดี๋ยวเฒ่าราวปรุงสู่พี่น้องเบิ่งครับครับพี่น้องบานี่เดือดแล้วได้พี่น้องเบิ่งคุณ พี่น้องเบิ่งติล่ะ แกงเห็ดพี่น้องนานี่บ่มีเห็ดเก็บเด้อพี่น้องเอ้ย เฒ่าราวเก็บแช่ไว้ ตู้ฟิตฟิตไว้อย่างดีวันเถอะพี่น้องเอ้าใส่พริกบันพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นชัดๆป๊าด แกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ด เห็ดรวมเลยพี่น้องนี่ อ่ะ นี่หมึกแห้งครับพี่น้อง ป๊าด นี่ ของแท้พี่น้องเลย นี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเดือด อ่ะมันอีกจังหน่อยจังสีใส่ ผักอีตูครับพี่น้อง เอาพี่น้องอันให้ผักมันนิ่มซะก่อนวันถอพี่น้องให้ผักหมักน้ำเต้านิ่มซะก่อนนะจังสิปรุงเลยบัดนี้ เอา อ่ะมาครับพี่น้องบานนี้ก็จะเล่ากันที่ใส่เกลือครับพี่น้องนี่เกลือ เกลือ ใส่เกลือซ้ำนี่แหละ
Tôi xuống đây luôn.
บานนี้ก็ ขาดบ่ได้พี่น้อง น้ำปลาแดก ใส่ซ้ำนี่แหละ
เบอร์เนาะนะไป ไอ้โต้ตื่น
อันนี้ พ่อบักน้ำเต้ามาสุกแล้วพี่น้องถ้าเราก็สิใส่เอ้ยปรุงเลยนะพี่น้อง วันนี้ก็สิใส่ผงนัวครับพี่น้อง ใส่ลายใส่ลายใส่ลวนใส่ลวนเพราะว่า มาพี่น้องมา บานนี้ นี่ เดี๋ยวก่อนจะลาสิชิมเบิ่งพี่น้อง โอ้โหพี่น้อง อืม สุดยอดเลยพี่น้องหอมแม่งวะ อุ้ย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ อุ้ยผักติ๋วสมสมบัติหนึ่งจังหน่อย เบิ่งที่ละพี่น้อง เบิ่งอุ้ยนี่พี่น้อง เบิ่งเด้อ นี่ นู่นเห็ดถ่านพี่น้อง อุ้ยนี่ เห็ดหนังแหล่แน่เห็ดหนังงัวแน่พี่น้องรวมๆกันหนึ่งแช่ไว้นะ เอาแซ่บพี่น้อง โอ้สุดยอดเลย เอาปานนี้ ใส่อันนี้ก่อนพี่น้อง พริก ลูกโดดพี่น้องลูกโดด อ่ะ ใส่ลูกโดดก่อน ปัญหาว่าเผ็ดพอได้ยำป๊าบแต่ว่านะพี่น้องนี่ ลูกพริกนี่ก็สุดยอดพี่น้อง เผ็ด เออใส่ลูกโดด นี่โอ้ยพี่น้องเลย เดี๋ยว ชิมมึงอีกพี่น้อง โอ้แซ่บอี อืม โดนโดนกินเทือนี่แซ่บอีหลีเด้พี่น้องแซ่บไม่โดนแล้วนะ อ่ะบานี้ ผักอีตูพี่น้องนี่ผักอีตู ลงไป เอาบานี้ก็สิเบาแก๊สได้พี่น้องปิดแก๊สได้บานี้ เออปิดแก๊สปุ๊บ อ่านี่ครับพี่น้อง นี่ บานี้ อู้ยพี่น้อง อ่ะพี่น้องเบิ่งใกล้ๆจักบาทเบิ่ง นี่พี่น้องเบิ่ง อุ้ยพี่น้อง เอามาพี่น้องแซ่บๆนำกันบาดนี่อันนี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยได้ครับพี่น้องนี่แกงเห็ด แกงเห็ดรวมครับพี่น้องแล้วก็ใส่หมักเต่าพี่น้องนี่ ผักติ๋วโอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ยเห็ดนี่หามาหึงเลยได้พี่น้องตั้งแต่หน้าเห็ดมันออกมันละแต่ว่าเฒ่าราวมาอ่านึ่งแล้วก็แช่ไว้เก็บไว้กินโดนๆนะนะวันเถาะมาฮอดมื้อนี้ก็คิดอยากกินพี่น้อง ก็เลยเอาออกมาแกงสู่พี่น้องเบิ่งครับผมมาพี่น้องแซ่บๆกันเอ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็กดไลค์ถือใจก็กดแชร์ครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้เฒ่าราวเด้อครับพี่น้องอ่ากดติดตามกด ซับสไครบ์ ครับพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฒ่าราวอ่าแกงเห็ดอาหารอีสานพื้นบ้านของเฮาเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่ะเฒ่าราวก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่คอมเมนต์อ่าน่ารักทุกท่านเด้อครับเด้ออ่ะฝากเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้เฒ่าราวนํครับผมอ่ะมื้อนี้ก็ บ่ได้กินสู่พี่น้องเบิ่งเลยครับพี่น้องอ่ะมื้อนี้ก็ลาเลยครับผมสวัสดีครับ